ข้าวยำสงขลาค่ะหนึ่งห่อตุ้มปั๊บ
<laughs> เยอะมาก ในราคาเพียง สามสิบห้า บาท สามารถเลือก พืชเอ่ยผักได้ สิบแปด อย่าง เราก็เลยเลือกมาทุกอย่าง แต่วันนี้ดอกดาราหมด
พริกป่นหน่อยนึง
เมื่อกี้น่าจะเป็นปลาป่นปะ
ปลาป่น
ปลาป่นพริกป่น
ก็น้ำบ
และที่สำคัญที่สุดคือ
ู
น้ำบูดู อร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับน้ำบูดูนะคะ
แต่ถ้าดูเทียบแล้วเนี่ยดูดิ <laughs> น้อยไปไหมอะ
<laughs> อาจจะเข้มข้น
เข้มข้น
ใช่
หนึ่งต่อยี่สิบผสมน้ำเพิ่มได้
ไหนขอดูถุงหน่อย ดูถุงหน่อย
นี่
นี่นะฮะ โอเค
<laughs> อันนี้กระจิตร้อย เอามะนาวหลบมาก่อนแล้วค่อยบีบ ว้ายมีไอ้นี่ด้วยนะเห็นแวบๆเหมือน
อะไร
เม็ดไอ้นี่ป่ะเม็ดกระถินป่ะมีป่ะ
ไม่มีนะ ตอนที่เลือก
ในลิสต์ไม่มีเหรออ๋อ ทุกหยาดทุกหยด
อุดมไปด้วยผักต่างๆมากมาย
และตบท้ายด้วย มะนาว
มะนาว
นี่ไงใช่ป่ะ
เออว่ะ มีด้วยเหรอ
อืม
อ้าว ติดมือ เดี๋ยวไปดูในออเดอร์ก่อนว่ามันมีเม็ดกระถินด้วยเหรอ จำไม่ได้มันมีหลายอย่าง ติ๊กเลือกไปทุกสิ่งอย่างที่มี
อ่ะมะนาวพร้อมกับขี้มือจบ
โอเค เดี๋ยวขอคลุกก่อนนะคะ แล้วจะมาบอกว่าอร่อยไหม อ่า เราจะมาชิมนะคะ หลังจากคลุกเรียบร้อย
ผสมปูนเรียบร้อยแล้ว
อืม ดูในวิดีโออาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไร แต่ของจริงเยอะมาก เป็นไงฮะ
อร่อย
<laughs> อันนี้คือข้าวยำร้าน ชื่อร้านเขารูปอะไรอะ อยู่ตรงเขารูปช้างอะเนาะ เดี๋ยวไปใส่ไว้ให้นะ สามสิบห้าบาท ค่าส่ง
จริงๆใช่จริงๆด้วย
อืม
เม็ดกระถิน
จ้า ข้าวยำนี้ สามสิบห้าบาท ค่าส่ง สิบบาทเท่านั้น
อืม
อร่อยมาก